สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้นะครับนี่ครับได้เป็ดมาครับเป็ดตัวบักไงนะครับ นี่ครับมื้อนี้สิมานะครับ ต้มพะโล้นะครับ ได้เป็ดมาต้มพะโล้นะครับนี่ครับตัวบักไงครับ กินเป็ดครับวันนี้ต้มพะโล้ครับเมนูนี้สูตร เด็ดๆครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ไข่ต้มสุกนะครับ กระเทียมนะครับรากผักชีตำนะครับ เครื่องพะโล้นะครับ เจียวนะครับอันนี้นะครับ เจียวเครื่องพะโล้นะครับ ตำนะครับ ตำละเอียดแล้วก็มาเจียวกับน้ำมันนะครับ เจียวให้หอมนะครับเหลืองหอมนะครับ เจียวเครื่องพะโล้แล้วนะครับหอมเหลืองแล้วนะครับก็เอาเป็ดลงตามนะครับ นี่ครับเป็ดลง ผัดใส่กับเครื่องพะโล้เลยครับมันจะได้หอมๆนะครับ ตามด้วยนะครับกระเทียมตำนะครับกับรากผักชีนะครับ โรยลงครับผัดใส่กันครับจะได้หอมๆครับ ตามด้วยนะครับเครื่องพะโล้นะครับ อันนี้ก็เครื่องพะโล้นะครับแยกไว้ใส่ต่างหากนะครับ ตำส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็แยกไว้ใส่อีกต่างหากส่วนหนึ่งนะครับ มันจะได้หอมๆนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับครึ่งช้อนก็พอครับบ่ต้องใส่หลายครับมันสิเค็ม ตามด้วยนะครับ ผงปรุงรสนะครับหรือว่าผงชูรสนั่นเองนะครับผงนัวครับ ตามด้วยนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับนี่ครับ ประมาณจัก2ช้อนนะครับ เพราะว่าพะโล้นี่มันต้องหวานนำนะครับมันหวานนิดๆนะครับ ผัดนะครับผัดให้ เครื่องเข้าไปกับเนื้อเป็ดนะครับ ให้มันแห้งนะครับให้น้ำมัน แห้ง เหือดนะครับ เราจึงค่อย เติมด้วยน้ำนะครับ น้ำเปล่าครับ เติมด้วยน้ำเปล่านะครับหลายเติบนะครับท่วมเป็ดเลยครับ ตามด้วยนะครับ ตามด้วยไข่นะครับ นี่ครับ ไข่ต้มสุกนะครับ ปอกแล้วนะครับ เอาลงเลยครับ ตามด้วยนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ นี่ครับ ใส่นะครับ เพิ่มสีนะครับ นี่ เราเข้มข้นนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะครับ น้ำจะได้เข้มข้นนะครับ เพิ่มสีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ แล้วครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาใส่หม้อนะครับ เปลี่ยนจากกระทะนะครับ มาใส่เป็นหม้อนะครับ เอาไปต้มครับ หรือว่าเอาไปต้มแบบตุ๋นอีกเทื่อนึงนะครับ ให้มันเครื่องนะครับ ให้เครื่องมันเข้มข้นนะครับ มันออกนะครับ ตักฟองนะครับ อันนี้ผมตักฟองออกนะครับ ฟองมันหลายนะครับ ต้องตักฟองออกนะครับ ตุ๋นนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยนะครับ ตุ๋นจนเป็ด เนื้อเป็ดมันเปื่อยนะครับ เปื่อยกินแซ่บๆครับ นิ่มๆครับ นี่ครับ ตามด้วยคะน้านะครับ เอาคะน้ามาลวกนะครับ ลวกน้ำร้อนนะครับ ให้คะน้ามันสุกนะครับ แล้วก็ไปหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะครับ นี่ครับ ลวกเสร็จแล้วนะครับ นำคะน้ามาหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะครับ ตามด้วยนะครับ นี่ผักชีนะครับ ผักชีจีนนะครับ เอาไว้โรยหน้านะครับ สวยงามครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ กำลังตักใส่จานนะครับ หรือว่าตักใส่ถ้วยนะครับ นี่ครับ ตักใส่ถ้วยนะครับ เรียบร้อยครับ สวยงามครับ น่าทานครับ นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มักก็ได้ใช่ก็แชร์นะครับ กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมนะครับ และติดตามนะครับ ก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ พะโล้นะครับมื้อนี้ ต้มเป็ดพะโล้นะครับ นี่ครับ ตามด้วยผักชีนะครับ โรยหน้าครับ สวยงามครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับผม